ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ร้านยุพาเพชรฤทธิ์เอ้ยไม่ใช่นั่นนักข่าวแล้วเนาะ อันนี้ย้อมสีธรรมชาติหรือเปล่าคะผ้าคลุมไหล่
จ้าธรรมชาติจ้ะ
อ๋อสีธรรมชาติเนาะ
จ้า
ย้อมจากอะไรคะเนี่ย
ย้อมมาจาก ต้น ต้นไรเนาะครับพวก
ต้นไรไม่รู้เดือว่าธรรมชาติ
ดอกดอกอัญชันจ้ะ
อัญชันบอกทำไมธรรมชาติเป็นสีเนี่ยคะ
จ้าดอกอัญชันจ้ะ จ้าสีนี้แหละดอกอัญชัน
บอก
จ้า
อ๋อ นี่วันนี้เงียบเนาะเพราะฝนตกเนาะ
จ้าเงียบวันนี้เงียบจ้ะ
ฝนตกเนาะ
จ้าฝนตก
ตัวใครตัวมันเลยทีเนี้ย ลายขอเจ้าฟ้าหาสีธรรมชาติไม่ได้เลยอ่ะ
จ้า
เพราะว่าเขาประกวดอยู่ไงวันเนี้ย เขาจะประกวดที่กรุงเทพค่ะ วันวันสองวันนี้แหละ คนก็เลยอยากได้ เขาจะประกวดว่าใครจะเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยที่ทอลายทอเอ่อทอลายขอเจ้าฟ้าได้สวยร้านสิริพรนะคะนี่ร้านสิริพร คนขายหายตัวลึกลับ เดี๋ยวเราขโมยผ้าไหมดีกว่า <laughs> คนขายอยู่ไหนเนาะ ต่อไปร้านนี้นะคะ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เอานำเสนอสิ อยากนำเสนอไหม ไหน
คนนำเสนออยู่นี่
คนนำเสนออยู่ไหน ขายได้ไหมวันนั้นอ่ะ ที่ที่อ่าคนมาจากกรุงเทพขายได้เยอะไหม
ขายได้เยอะครับวัน
คนนั้นอ่ะ ที่ผู้ชายได้ไหม
ได้ครับ
กี่พื้นอ่ะ ไหนโฮโฮโฮเกียรติอยู่ไหม
ได้ผืนเดียว พอเกียรติอยู่ไหม
โอเกียรติ
เอามาโชว์โฮเกียรติหน่อยมีคนเขาถามราคา
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มีไหม
ไปเอาบ้านยายเทียบ
มีไหม
ไม่มีอยู่
มีไหมตอนนี้มีโฮเกียรติโชว์ไหม เอามา โอ้เขาแต่งตัววันนี้จะไปทำอะไรลูก
ถ้าเป็นมะมด
มามดบอก
โอ้ใหญ่จอ
<laughs> แล้วเป็นอารมณ์ไหนใส่ใส่ผ้าถุงไหนคุณ
ใส่ให้ลูกค้าดูว่าใส่แล้วมันจะสวย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาใส่สวยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไหนๆที่หนูใส่อยู่นะอ่าดูผู้ชายใส่ผ้าไหมนะ <laughs> เอามาลูกมา
อย่าเตือจำแต่เซยตะวันมือแต่
เอามานี่ของหนูมาลูกมาของหนูน่าสนใจ เอาหนูอธิบายที่โฮเกียรติคืออะไร ให้คุณผู้ชมรู้เร็ว หนึ่งในหนึ่งในของอ่าตระกูลโฮมีมีกี่อย่าง
มีสามครับ
อ่าพูดเลยลูก
อันนี้คือโฮลเกียรติเนาะ
อ่าหนึ่งคือโฮอะไรอันดับที่หนึ่ง
อ่าโหดโปรครับแต่ผมไม่มีโหดไม่มีครับผม
โฮโฮปลอมีไหมไม่มีตัวอย่างเนาะ อ่านี่โฮเกียรตินะ
ประโหไตร
โฮปลอโฮไซแล้วก็โฮเกียรติเนาะอันนี้เป็นทอลายเอ่อโฮเกียรติโคจกฤษอ่ะโคจกฤษ
โคจกฤษ
ภาคกลางจะเรียกโคจกิจ
โคจกฤษคนคนภาคกลางจะเรียกโคจกิจคนสุรินทร์จะเรียกว่า
โคจกฤษ
โคเกียรติ
โฮเกียรติยศเงี้ยเติมให้ด้วย
เกียรติ
เกียรติครับใช่ครับลูก
ไหมบ้านนะ
นุ่งแล้วจะมีเกียรติมียศชื่อเสียง
สูงและมีเกียรติยศนะคะ
ใช่ครับ
ความยาวเท่าไหร่ลูก
สมชื่อ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามเมตรแปดสิบ
สามเมตรแปดสิบเนาะอ่า นี่ค่ะดูซิทอสอดริมด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมลูก นี่ทอสอดริมสีสีท้องผ้ามันจะเป็นสีอะไรเนี่ยข้างในมันจะออกม่วงๆอ๋อสีเปลือกมังคุดเนาะเอามีในอะไรนำเสนออีกใส่สี
ของผ้าจะเป็นสีอ่าเปลือกมังคุดครับ
สามเมตรอะ
สามเมตรครับ
ที่นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปมีไหม
สามเมตรมีผืนเดียวเองครับ
อ๋อมีผืนเดียวบอกเอามีไหนนำเสนออีกอะ มีบางท่านชอบแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องไป อะไรนะ TikTok หรอกมาถึงนี่แล้วก็มีนะคะช่อง YouTube ก็มีให้ชมอันนี้อะไรลูกนี่อะไรอันนี้ก็ได้
อ๋อนี่ได้อยู่
อันนี้นี่ลายอะไรคะ
อันนี้ลายนะครับปัลเลบัต
ฮะ
ปัลเลบัตครับ
ทะเลวน
ครับผม
อ่าจำได้แล้ว ลายทะเลวน นะคะเอ่ออะไรนะเครือสมอบอก
ใช่ครับเครือสมอสามตะกอเหยียบหก
อ่าเครือสมอสามตะกอเหยียบเหาะด้วยนะคุณผู้ชมมาดูนะเครือสมอแล้วยังเหยียบเหาะอีกอู้สุดยอดเลย เดี๋ยวดูซิเหยียบเหาะจริงเปล่า
เหยียบแบบฟันปลาครับ
เหยียบแบบฟันปลา อ๋อเหยียบเหาะแต่เป็นฟันปลานะคุณผู้ชมเหยียบเหาะมีมีทำได้หลายแบบใช่ไหม
ครับ
นี่ดูสิเห็นชัดเลยเครือสมอจริงด้วยนี่ โอ้ กลางทางนี้ก่อน อ่านะคะสนใจก็ทักมานะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโฮแต่ว่ายกดอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
อ๋อเป็นผ้าคลุมไหล่อ่ะนี่นะคะร้านน้องโจโจ้ น้องโจโจ้เวลาคนซื้อไปเนี่ยคนวัยรุ่นซื้อบ่อเนี่ย
ใช่ก็ซื้อได้ทุกรุ่นนะครับ
อ๋อซื้อได้ทุกรุ่นใช่ไหมจากชุมพลบุรีนะคะร้านนี้เนาะโอเคจะไปอย่างไวนะคะเพราะว่าไกด์แพทจะไปจัดรายการสวัสดีค่ะร้านนี้อำเภออะไรคะ อำเภอขวาวศรีนครินทร์แสดงว่าบันทึกการขายได้เยอะเลยเนี่ย <laughs> ขอดูลายขอดูสีเขียวหน่อยค่ะไม่ค่อยเห็นเลย มันเป็นลายอะไรเอ่ย
ไม่รู้ลายอะไรเลยคนคนทออีกคน
คนทอ <laughs> แสดงว่าคนขายก็งงเนาะมันลายเยอะเนาะ อ่ะขอธรรมชาติขวาสุดใช่ธรรมชาติไหม ใช่ธรรมชาติไหม อ่ะเอามาดูหน่อยลูก อ่ะช่วยคุณแม่ขายของมา กลางนะลูกมากลางที่กลางที่ตรงนี้เลยอ่ะ สีธรรมชาติใช่ไหม เป็นทอยกดอก
ใช่ค่ะ
ลายลูกลายลูกแก้วอันนี้แปดตะกอหรือเปล่า อันนี้หกตะกออ่ะอ๋อหกตะกอ เป็นลายอะไรคะเนี่ย
เรียกลายจี้เพชร
ลายจี้เพชรเออใช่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 ลายจี้เพชรย้อมจากคลั่งเนาะแล้ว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 เขหรือปะหูดเนี่ย นี่เขหรือเปล่า
ผ้านี้
นี่มันออกเขียวด้วยออกเขียว
โอ้อันนั้นน่ะต้นปีกานะคะ
ใช้ใช้ต้นอะไรนะ
ใช้ต้นปีกา
ต้นปีกาอ๋อแล้วแต่แล้วแล้วแต่ท้องถิ่นเนาะว่าเขาจะใช้สีเขียวจากอะไรเนาะ นี่นะคะคุณผู้ชมดูนะ นี่นะคะวันนี้ฝนตกร้านค้าก็จะแบบหามุมหามุมทำเลหาเข้าหาออกเลี้ยวเข้าให้เอาคุณผู้ชมดูนะเนี่ยร้านค้าเข้าหากัน <laughs> ร้านค้าเข้าหากันหันหลัง <laughs> ฝนตกไง ใช่ไหมพี่ต้อมพี่ต้อมนี่เขามีไฮโซเขาเอ่อราดไม่ใช่ราดปูด้วยปู ราดเฉยเลย ปูด้วยอะไรนะพรมพรม
เปียกไปหน่อย
พรมอะไรวะพรมหญ้าเนาะเพื่อให้ดูดีมีชาติตระกูลนะคะขายดีไหมวันนี้น่ะ
ดีมากค่ะ
ดีมากเลยบอกศูนย์สี่ห้าคุณต้อมนะคะ อำเภอ อะไรอำเภอคว้าวนะคะ นี่ทำเลแกหามุมดีมากเลยนะเอออันนี้แม่ค้าหายตัวเดี๋ยวขโมยผ้าไหมก่อนดีกว่า มาแม่ค้าอยู่ไหนเนี่ย อ่ามาเจอคุณยายคุณยายบ้านขวาวศรีดิน สวัสดีค่ะ วันนี้ขายดีไหมคะ เอามาทางนี้ก่อนเรามาทางนี้ก่อนร้านสุนันทาสวัสดีค่ะ เขาตามหาลายขอเจ้าฟ้าน่ะที่เป็นสีธรรมชาติมีไหม ไม่ได้เลยเนาะมีแต่นี่เคมีเนาะที่มองเห็นเคมีเนาะมีคนมาให้แพทหาให้ หาไม่ได้เลย เขาจะประกวดพรุ่งนี้แล้วไง
กำลังรอ
วันนี้คุณยายแดงใช่ไหม
ค่ะยาย
ยายแดงขายได้เท่าไหร่วันนี้ประมาณสามล้าน <laughs> คุณยายแดงหายไปนานในตอนโควิดเนาะ
จ้าตอน
แล้วคุณยายอยู่บ้านขายของไหม ขายอยู่บ้านไหมขาย
ขายแต่
ขายออนไลน์ไหม
เออขายไม่เป็นนะคะลูก
นี่ร้านคุณยายเยอะขายไม่เป็นใช่ไหม
จ้า
อ่าเดี๋ยวหนูช่วยเอง
จ้าหนูช่วยนะคะ
ใครสนใจนะคะแคปหน้าจอมานะคะร้านคุณยายเนี่ย ทอระดับ
จ้า
คุณยายคนที่บอกว่าทอเก่งของอำเภอขวาวอ่ะที่ลายโฮอ่ะใครช่างอะไร
อ๋อช่าง
ชื่อ ช่างชื่ออะไร
จ้ะ
ชื่อช่างอะไรคะเห็นเขาบอกกัน
อ๋อชื่อยายเปื้อ
ยายเปื้อเหรอ
ค่ะยายเปื้อ
มีคนมาตามหาผู้ชายหนูก็เลยว่าใครเอ่ย นี่นะคะให้ดูร้านคุณยายนะ
ค่ะดูดูผ้าโฮลไหมคะลูก
ร้านคุณยาย ผ้าโฮไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะจ้ะ
จะหาได้แปลกๆหน่อย
จ้า
อันนั้นลายใบไม้เนาะผืนที่สามเนาะ
จ้า จ้า
อ่าแล้วผืนแรกลายอะไรคะยาย
เอ่อนั้นน่ะ
นาคน้อยบ่
อ๋ออันนั้นก็
ผืนแรกเลยค่ะ
คุณแรก
อะไรเอ่ย
ค่ะก็เป็นเรื่องอันนี้
สเลยจอ
เลยจอนี้
<laughs> อันแรกอะไรนาคน้อยไหม
ค่ะ
อ่ะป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 ่ะอันนี้ร้านนี้อะไรนะคะร้านยุยุนะป้ายุเนาะป้ายุบ้านขวาวสวัสดีค่ะ อ่าแม่ค้าจากบ้านขวาวเนาะ
จ้า
ป้ายุเคยทอไหม
เคย
บอกแล้วตอนนี้ป้ายุทออยู่ไหมคะ ป้ายุป้ายุขายแล้วเนาะป้ายุนี่มะเกลือหรือเปล่า เคมีเนาะ
จ้าเคมี
อ๋อคิดว่าเหมือนคิดว่ามะเกลือนี่ใช่มะเกลือไหม
ไม่
มีคนถามหามะเกลือสองเมตรตามหาให้คณะ
ตอนนี้ยังมัน
เขาบอกว่าหามะเกลือไม่ได้เลย เขาบอกว่าถามว่าบ้านเราทำไมทำผ้าพันคอแต่ช้างก็บ้านเราเป็นเมืองช้างเนาะ <laughs> เลยหาอื่นให้ไม่ได้เลย โอเคขายดีขายดีค่ะ นี่แม่ค้าร้านไหนคะสวัสดีค่ะ จากอำเภออะไรคะอ๋อเอามาตัดด้วยสโลงหวานนี่ค่ะสโลงหวานสามารถตัดเป็นเสื้อสูทได้เนาะ นี่นะคะนี่ร้านนี้อ่ะ วันนี้ฝนตกค่ะตกตั้งแต่เช้าเลย เนาะ ก็เลยร้านค้าหันหน้าเข้าหากันนะคะ <laughs> นี่ค่ะไหนมีมีผ้าไหมสีฟ้าเขาอยากได้สีฟ้านะแบบไหนเนาะ
นี่ไงสีฟ้าจ้ะ
ไหนดูสิคะ ลายอะไรคะเนี่ย
ลายดอกแก้ว
อ๋อลายดอกแก้วสีฟ้า
อ่าลายดอกแก้ว
โอเค
ฟ้าเต็ม อันนี้ฟ้าครึ่ง
ฟ้าเต็ม อ่ะไหนดูสิฟ้าครึ่งอ่ะ อันนี้มันทางด่วน
จ้ะ
ทางด่วนนี่คนคนเป็นไรไม่ค่อยชอบทางด่วนเนาะยายยายนี่ลายอะไรคะคุณยาย
อันนี้ลาย
สวยดีเนาะ ทอเครือสมอหรืออะไร
ฮะ
ทอเครือสมอบอก
คือคือคือสมอจ้ะ
เออเครือสมอเนาะสวยคุณผู้ชมคะแพทจะบอกว่ามันร้อยสีพันลายเนาะ
จ้ะ
ความชอบคนเราไม่เหมือนกันทางที่ดีคุณผู้ชมต้องมาซื้อเองอ่ะสีฟ้าอะไรคะลายสมออ่ะดูสิ
อันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันจ้ะ ลายสมอเหมือนกัน
อือฮึ อืมยายอยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอศรีขอรภูมิจ้ะ
อ๋อศรีขอรภูมินะ
บ้านจารพัฒจ้ะ
ลายอะไรเนี่ย เนี่ยเลย
นี้อันนี้ลายอะไรนะ
ลายงงลายประยุกต์
ลาย ลายงูทองเหรอ
<laughs> มันเยอะจริง ฮะ
ลายนกกระจก
จริงหมอ
จิ้งจกจิ้งจก
จิ้งจกเอ๊ะจริงหมออ่ะ
โอ้มาจิ้งจกอันนี้ลายดอกแก้ว
ขายดีขายดีนะคะขายดีนี่ดูสิ
ไม่ไม่เอาเลย
ฝนตกแม่ค้านี่แม่ค้านี่หลบกันมาอยู่พ่อค้าหลบกันเข้ามุมกันนะคะน่ารักจริงๆนะคะดูหนีฝนกันเนาะเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
จ้าฝนเลยมันเละเลย
หนีฝนกันกระจุยเลยต้องหามุมที่จะขายของกันเนาะ นี่เลยค่ะเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ ตั้งร้านค้าแบบน่ารักมากเลยเนี่ยไปแต่แต่มุมแต่ละมุมของแต่ละคนนะคะ นี่ดูค่ะเนี่ยชุมพลบุรีเลยไปอยู่หัวมุมนี่เลยสวัสดีค่ะคุณเอี้ยง หนีหนีมุมมาอยู่ <laughs> ร้านร้านร้านเอี้ยงเขาจะเป็นแบบเน้นเครือสมอใช่ไหม อ่าเน้นเครือสมอเนี่ยร้านคุณเอี้ยงนะคะเครือสมอเครือสโลงนะสนใจก็ดูเนาะทักมา เพราะมีเบอร์คุณเอี้ยงอยู่นะคะทีนี้แพทย์จะไปจัดรายการวิทยุนะคะไปไวๆเด้อ อ่ะดูเด้อ วันนี้ขายได้ประมาณกี่ร้อยผืนแล้วเนี่ย <laughs> ครูพาได้น้อยก็ได้น้อยเพราะฝนมันตกแต่เช้าเลยเนาะ สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายนิพาพรเนาะจากจอมเปรี้ยเออลายที่โชว์อยู่นี่อะไร
จ้า จ้า จ้าลาย เอาลายโอยเนียงกำไร
อะไรนะแหวนเพชรบอกแหวนเพชรแหวนเพชร
เวนเพชรจ้าเวนเพชรเป็นชุด
อ๋อทอเครือสมอ
จ้าไม่ใช่อันนี้สามตะโกหางกระโรกจ้า
เออพูดผิด
จ้าจ้า
ยี่ทำไมสมองไปงั้นเหรอ
จ้า
อันนี้มันหางกระรอกจะไปอันนี้นี่
จ้า
ปากกับใจไปไม่ตรงกัน
ไม่ได้ดูเนาะลืม
นี่ค่ะ ไม่ไม่ไม่หนูอันนี้เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะ เออทอสวยมากเลยลายแหวนเพชร
อันนี้สมอ
อันนี้สมออันนั้นเกลียวหางกระรอกเฮ้ยคุณผู้ชมนี่
จากเกลือ
ไกด์แพทย์นี่เลอะเลือนแล้วเนี่ยเอออันนี้ก็สวยนี่
จ้า
โอ้สวย ยายอำเภอจอมเปรี้ยบ่สวยเนาะ
จ้า จอม
ผืนนี้สวยมากเลย
จ้าสวยมากเลย
อู้กี่เมตรเหรอยายสี่เมตรบ่นี่
อันนี้จ้าสี่เมตร
อู้ วันนี้สวย
สวย
อันนี้ลาย
พอ
อันนี้ลายอะไรนี่
พันหกเองจ้ะ
พันหกหายไปกี่ตัวว่าหน่วยนะ เนอะสวยสวย อ่ะ
อันนี้มันสองตะโกจ้ะจ้า
ไปแล้วนะคะ อ่าให้ทุกท่านขายดีขายดีวันนี้ฝนตกเนาะมีอีกร้านหนึ่งแอลแอลเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> วันนี้ฝนตกค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะขายเป็นผ้าคลุมไหล่เหรอคะเนี่ย ผ้าคลุมไหล่กับผ้าพันคอเนาะ จากอำเภอจากอำเภออะไรคะ อันนี้สีฟ้าไหมเนี่ยสีอะไรคะเนี่ย
อันนั้นสีเทาจ้ะเทาฟ้า
อ๋อสี อ๋อเทาฟ้าเนาะ อันนี้นี่ลายเต่าน้อยเนาะอันนี้ใช่ธรรมชาติไหม
อันนั้นสีธรรมชาติจ้ะ
บอกธรรมชาติจากอะไรคะ
เอ่อจากเปลือกไม้
เปลือกไม้อะไรเหรอสวยดีเนาะ
อ่าพวกไอ้เปลือกอะไรนะอะไรนะ
เออมันออกทาง
เกลือมะเกลืออะไรน่ะ
สวยเนาะ สีธรรมชาติดูเลยว่าสีธรรมชาติ สวยดี วันนี้ขายได้พอสมควรไหมคะ ว่ามันฝนมันตกแต่เช้าเนาะเงียบเลย
โอ้ยวันนี้ วันนี้จัดของยังไม่หมดเลย
ฝนตกไง
ฝนเตรียมและตั้งเข้าแล้วหนูจ๋า
ฝนตั้งเขาตั้งตีห้าเลยหนูนะว่าจะมาตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงฝนตกนะคุณผู้ชมนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่ถ่ายทำนะคะของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์คุณผู้ชมก็สามารถมาได้นะคะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นบรรยากาศจริงๆของฝนตกเนาะก็มากันได้นะคะตรงร้านตรงนี้เดี๋ยวเอามาอีกมุมหนึ่งนะคะ
นั่นแหละ
อีกมุมหนึ่งนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ถ่ายทำเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำเนาะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่
ร้านใครวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ร้านจุฑารัตน์นะคะอำเภอศรีขอรภูมิ คนขายทำไมหน้าตาดีแท้รุ่นทายาทอสูรเหรอลูก <laughs> ออกช่องแล้วนะเนี่ยออกช่องแล้วนะเนี่ย เออออกทั่วโลกแล้วนะเนี่ย อ่า นี่นะคะคุณจุฑารัตน์ท่าตูม เออสีขอ สีขอรภูมิอ่ะ
ออกแดดสวยมาก
อ่าแล้วก็มาอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้คุณยายเสา คุณยายเสาบอกว่าจะหามะเกลือสองเมตรคุณยายเสาได้ไหม
เอาแล้วมีแล้วนะ
มีแล้วบอก
มันมีแล้ว
ไหนอ่ะสองเมตร มะเกลือสองเมตร
นั่นอ่านไหม
อันไหนอันไหน
นี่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  นากว้างอ่ะเออนากว้าง
เนี่ย นี่บอกหน้ากว้างสองเมตรอะแพทให้ดูนะคะมีบางท่านบอกว่าจะเอา ผ้าไหมย้อมมะเกลือสีธรรมชาติเนี่ยไปตัดเป็นเสื้อของศรีสะเกษนะคะก็ให้ดูว่าหน้ากว้างเท่าไหร่นะคุณยาย
หน้ากว้างเม็ดหนึ่ง
หนึ่งเมตรหน้ายาวสองเมตรเนาะ
ยาวสองเมตร
อ่าคุณยายทำให้แล้วก็สนใจก็ทักมานะคะ
ถักมาเลย
อ่า โอเคเดี๋ยวคุณยายกำลังสถิติคุณยายเสาค่ะอ่ะ อ่ามาร้านนี้มาร้านนี้สวัสดีค่ะวันนี้ขายเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เงียบจัง
เนี่ย <laughs> ฝนตกตีห้าเนาะ
เงียบมากเลยค่ะ จ้าน้อง
หนูก็ว่าอยากจะให้ทุกคนได้ขายทำเลดีๆฝนตกเลยนะคะ
ตกตอน
คนก็ไม่เอา เนาะเนาะเนาะโอเคโอเค เพิ่งจะแห้งเพิ่งจะแห้งแล้วก็จะวายแล้ว
หายไปแล้วหนึ่งล้านมัน
<laughs> คนก็เงียบมากเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ละออ
จ๋า
พี่ละออนี่ละออจริงไหมเนี่ยไหนดูหน้าก่อน
เอ๊ะไม่รู้สิว่าเราจริงหรือเปล่า
<laughs> ละออแปลว่าสวย
สวยใช
อ่านหาร่ตั้งชื่อนี้แสดงว่าต้องสวยตั้งแต่เด็กนะนี่
โอมเอ่อเหมือนฝรั่งตอนเด็กๆแม่บอกเหมือนกัน
อ๋อเหมือนฝรั่งโตมาเป็นมะม่วง
ใช่
อ๋อ <laughs> โอ้ยจำได้แล้วที่ว่าตลาดนั้นวันนั้นที่ไม่มีคนพวกเราหัวเราะกันสองคนนี่แหละ
หนูเราสองคนตรงนั้นเนาะเออ
โอ้พี่ละออนี่เองจำได้แล้ว โอ้ยคนเขาชมเราก็หัวเราะจน
ทำไมเหรอ
เออก็เป็นคนบ้าสองคนคุยกัน
ก็วันนั้น วันนั้นไอ้คนนั้นที่ทำ ยูทูบ ก็เหมือนกันถ่ายรูปบอกว่า
เออ
อยากได้ยีไหนคนที่พูดคอมเมนต์ไม่ชัดน่ะ
อ๋อ
ไอเราก็พูด
สำเนียงบอกอืม
สำเนียงแบบ
อ่า
สบายสบายไปด้วย
นี่ลายอะไรคะนี่ลายอะไรลายอะไร
อันนี้ลายโหดประกับ
บ่ไหนขอดูหน่อยอะ
อืม สวยไหม
สวยสิถ้าไม่สวยจะให้มากลางบอก
อือฮะโอเคโหดประแกขนอง
โฮประกาบอืม
อันนี้
โฮแปลขนองเขาเรียกว่าโกรธกันหันหลังให้กัน
อ่าฮะ ไม่อย่างนี้ด้วยเนาะ
เอาใช่เหรอลูกก็เดาเอาตัวเออสวยจริงแหละเนาะ
สวย
อ่าพี่ละออเดี๋ยวเดี๋ยวแพทกลับมาใหม่นะมาเอาเบอร์โทรเก็บไว้เดี๋ยวแพทกลับมาใหม่
สามตะโก จ้าจ้า จ้า
เนาะอ่าเดี๋ยวก็มาร้านร้านที่เป็นเสื้อลูกไม้นะคะเขาหามุมได้ทำเลดีมากเลย นะคะสวยมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าดูเหมือนต้องเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะ ประมาณเท่าไหร่สามสิบหกเป็นต้นไปนะคะอกใช่ไหมคะอกเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไหมนะคะแล้วก็ลูกไม้อยากได้แบบไหนถ้าจะให้ได้ดีก็ต้องมาเลือกเองเพราะว่า เนี่ยสวยจริงๆอ่ะแต่ว่าคงจะใส่ไม่ได้เราตัวใหญ่นะ สามสิบหกสวยมากเลยอ่ะตัวเนี้ยโหแบบ สวยอ่ะ เขาบอกว่าวันหนึ่งอาจจะตัดได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ค่ะ
คุณยายคุณย่าบอกว่า น้องแพทคะอยากได้น้องแพทก็ไม่จะช่วยเหลือไงต้องมาซื้อเองนะคะเพราะว่ามันต้องลองเองอ่ะ
แล้วก็มีบาติก แล้วก็มีเขียนลายบาติกค่ะ
เคไลบาติกอันไหนคะ
นี่ค่ะ
อ๋ออู้สวยจน
ลายบาติก
แต่หุ่นอย่างนี้มันจะมีไหมคะเนี่ยหนูยังใส่ไม่ได้เลยเนี่ย สามสิบเท่าไหร่คะเนี่ย
น่าจะใส่ได้นะคะ
สวยอ่ะ หนูใส่ไม่ได้เลยหนูมีพุงอ่ะเนี่ยหนูมีพุงอ๋อนี่เสื้อสีดำ สวยค่ะสวย นี่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ร้านค้าก็หามุมเองนะคะ เพราะว่าหนีฝนนะคะหนีฝนนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยสวยมากเลยสีขาวเนี่ยสวยมากขอบอกเลยค่ะชอบ
ตัวนี้ก็สวยค่ะ
สวยค่ะสวยทุกตัวนะคะสวยทุกตัวเขาตัดเนี่ยไม่ใช่งานงานแบบงานระดับอ่าสีอะไรนะออก อะไรดีเนาะเนี่ย
ปูกะปิกะปิ
เนาะกะปิค่ะคุณผู้ชมมาเลือกเองนะคะทุกวันเสาร์นะคะหกโมงถึงเที่ยงเลยนะคะ นี่นะคะอ่ะ นะคะขอจบการบรรยากาศสำหรับวันนี้คลิปสุดท้ายนะคะขอให้ท่านมีโอกาสได้มาเยือนสุรินทร์นะคะอยากได้ร้อยสี่พันลายต้องมาช้อปปิ้งเองซาวแท็กแบบนี้นะอย่าอย่าซาวแท็ก ไปแล้วไปแล้วค่ะ อ่าพบกันในสัปดาห์หน้านะคะแล้วพรุ่งนี้เป็นตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์อยู่ที่ตลาดกรีนมอนะคะที่ มอราชมอเกษตรสุรินทร์ค่ะวันนี้บรรยากาศนี่ค่ะไปแล้วนะคะขอบคุณที่ตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้รับชมบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์โดยไกด์แพทย์เจ้าของพื้นที่นะคะคนสุรินทร์เหลาค่ะ ไปแล้วค่ะนี่เลยนะคะบรรยากาศของวันนี้ฝนตกค่ะ เนี่ยแม่ค้าอ่า ถ้ามานะคะมาตอนพฤศจิกาหน้าหนาวนะคะเดินสบายสบายเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ อ่าอย่าลืมสวมใส่หน้ากากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ